ช่วงนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าราคาเนี่ยต้องดาวน์กันเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นร้านไหนก็ตามนะครับ แต่ร้านเราถ้าเป็นโตโยต้าอัลติสคันนี้ครับฟรีดาวน์มีจัดมีโอนมีภาษีพรบให้ด้วยนะครับผมและที่สำคัญเลยมีรับประกันหลังขายถึง 2 ปีเลยนะครับผม สวัสดีครับวันนี้เจอกับผมจูเนียร์สมโภชคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้ผมนะครับพาท่านผู้ชมมาชมรถที่เพิ่งจะหลุดจองไปคันนี้ก็คือ Toyota Altis 1.6G ปี 2018 นะครับผมเพิ่งจะหลุดจองไปนะท่านผู้ชม หลุดจองนี่ไม่เท่าไรนะครับเพราะที่สำคัญเลยมันเหลือแค่คันเดียวแล้วนะครับผมสำหรับ Toyota Altis สาขานครราชสีมาแล้วแน่นอนครับ 1.6 นี่ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับผมแล้วเป็นปี 2018 ด้วยรถใช้ถึกทนก็คือ Toyota Altis แหละครับภายในก็สวยแล้วนะครับท่านผู้ชมลองดูสิครับภายในสวยมากๆเลยท่านผู้ชมนะครับไม่มีช้ำนะครับด้านในนะครับแล้วก็โดยรวมรอบคันนี่สวยมากจริงๆนะครับผมมาดู ห้องผู้โดยสารตอนหลังกันดีกว่านะครับผมนี่ดูนะครับผมเบาะสีครีมตัดด้วยสีดำนะครับด้านในนะ นั่งแล้วสบายตาโล่งๆเลยไปเลยนะครับผม ด้านหลังครับโลโก้อยู่ครบชัดเจนนะครับผมไม่มีรอยทำสีมาไม่มีแกะทำสีมานะครับสำหรับโตโยต้าอัลติสคันนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับสวยมากๆครับมาพร้อมกับยางมิชลินด้วยนะครับคันนี้นะครับผม ขอบ 16 นะ แล้วที่สำคัญเลยนะครับผมรอบคันเนี่ยดูสวยมากๆ และยังไม่พอนะตอนนี้ถ้าเป็นโตโยต้าอัลติสนะช่วงนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าราคาเนี่ยต้องดาวน์กันเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นร้านไหนก็ตามนะครับแต่ร้านเราถ้าเป็นโตโยต้าอัลติสคันนี้ครับฟรีดาวน์มีจัดมีโอนมีภาษีพรบให้ด้วยนะครับผมและที่สำคัญเลยมีรับประกันหลังขายถึง 2 ปีเลยนะครับผมคันนี้นะโตโยต้าอัลติส 1.6G อยากได้สนใจคันนี้นะรีบเข้ามาจับมาจองเลยนะครับผมโฉมนี้นะหายากแล้วนะครับผมที่สำคัญเลยอย่าลืมนะรถมือสองต้องนึกถึงสมโภชคาร์เซ็นเตอร์ติดตามได้ที่เพจด้านล่างนี้หรือเบอร์โทรด้านล่างนี้หรือคอมเมนต์มาเดี๋ยวเราจะทักไปหาคุณและอย่าลืมนะสมโภชคาร์เซ็นเตอร์เนี่ยตอนนี้เราเปิดทำการ 8 โมงจนถึง 1 ทุ่มกันไปเลยนะครับผมเปิดทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์วันหยุดนะครับผมจันทร์ถึงเสาร์เปิดตั้งแต่ 8 โมงจนถึง 1 ทุ่มไปเลยนะครับอย่าลืมนะสมโภชคาร์เซ็นเตอร์เท่านั้นบ๊ายบาย